อืม ลูกค้าไอมูกิหุ้มเบาะสีอะไรกันบ้างนะ ตามฟี่ไปดูเลย เริ่มต้นคันแรกยาริสสีจี๊ดโดนใจต้อง Muka Leather สีแดง red wine สีนี้ขายดีด้วยนะ จะบอกให้ คันต่อมา Vios Muka duratech สีดำโคตรเท่เลยครับ มาต่อกันที่ Jazz จี อี อัปเกรดจากเบาะผ้าเป็นหนังแท้ สีดำคันนี้ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดาโอ้โหภูมิใจนำเสนอกับ เอช อาร์ วี ปีล่าสุด สเปค muka duratech สีแดง red wine สีนี้อยู่กับรถคันไหนก็ปัง นอกจากนี้ยังมีสีให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเข้มดุดันหรูหราหรืออยากเป็นสายหวานทักเข้ามาหาฟี่ได้เลยนะคะ